นะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะพามาเปลี่ยนภาษาแอปพลิเคชัน TikTok นะครับเพื่อนๆสมาชิกหลายท่านนะครับ ขอกันเข้ามานะครับว่าเล่น TikTok นะครับนายช่างจนช่วยหน่อยนะครับเล่น TikTok ไม่มีภาษาไทยนะครับ มันเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยทำยังไงนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ อย่าลืมดูคลิปนี้ของนายช่างจนให้จบเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนเข้าไปที่ TikTok ของเพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปที่ TikTok นะครับอ่ารอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้คือ วิธีเปลี่ยนภาษานะครับ ให้เราไปกดที่คำว่าโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ตรงนี้นะครับนะ โปรไฟล์ตรงนี้นะครับ มุมขวาล่างนะครับ มุมขวาล่างนะครับ กดที่คำว่าโปรไฟล์เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ขีดสามขีดนะครับ มุมบนขวานะครับ ไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวานะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาที่คำว่า setting นะครับ setting ตรงนี้นะครับ มาที่คำว่า setting นะครับ กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ หา ตัวนี้ หาตัวเปลี่ยนภาษานะครับ language นะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัว A นี่นะครับ กดเข้าไปที่ตัวนี้นะครับปุ๊บ เสร็จแล้วมันจะมีว่า app language เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ปุ๊บ แล้วเพื่อนๆก็มองหาภาษาไทยนะครับ เลื่อนไปหาภาษาไทยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ภาษาไทยเจอแล้วนะครับ ภาษาไทย กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วกด done นะครับ มุมบนขวาตรงนี้นะครับ กด done นะครับ กดเข้าไปนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ TikTok เป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ TikTok เป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ภาษาไทย เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ง่ายไหมล่ะครับ ถ้าใครที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ลองเอาคลิปนี้ของนายช่างจนไปใช้ดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ และชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ